จากวันแรกที่ตัดสินใจ ฝากอนาคตไว้กับผู้ชายคนนี้ ไม่ผิดหวังจริงๆ เขาคือผู้ให้ คือผู้สร้าง สร้างงาน สร้างเงิน สร้างรายได้ ให้กับลูกทีมทุกคน ผมมั่นใจผู้ชายคนนี้ โจยมนิล เราจะก้าวไปด้วยกัน พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กนนทพัฒน์ศรีสะเทียน บอสโจก็ได้มาแชร์ต่อว่า ตาดูดาว เท้าติดดิน หนี้สินพอมี ชีวิตนี้ พีเพื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรียกได้ว่าหลังจากโพสต์ดังกล่าว เผยแพร่สู่โลกออนไลน์ ทำเอาแฟนคลับสุดซึ้ง กดไลค์ กดแชร์ แห่คอมเมนต์กันมากมาย บอสโจก็ได้มาคอมเมนต์ ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตาดูดาว เท้าติดดิน หนี้สินพอมี ชีวิตนี้ พีเพื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพง สู้ไปละเพี้ยนเอ้ย ถือว่าเป็นโพสต์เรียกน้ำตาจากแฟนคลับจริงๆ เรียกได้ว่าซึ้งสุด คำนี้ไม่เชยเกินจริง เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก และในขณะเดียวกัน แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ก็เข้ามาคอมเมนต์กันไม่ขาดสาย เพลงนี้ต้องเข้าแล้วค่ะ เราและนาย สู้และรวยไปด้วยกัน ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านฝน ไปพร้อมกัน รักและคิดถึงทั้งสองคน สุดยอดครับ ผู้ชายคนนี้ หอบฝันมาหลังฮ้านของแท้ เรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็สุดซึ้งสำหรับคู่มิตรเพื่อนแท้สองคนนี้ รักพ่อค่ะ ฟ้ามีตาที่ส่งลูกสาวแบ้น้อย มาอยู่นำ ดีใจค่ะ แต่ละคอมเมนต์ก็เข้ามาชื่นชมนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนที่ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานาน ชอบผู้ชายที่ชื่อบอสโจ เป็นผู้ให้จริงๆ บุ้ยชัดเจนจากใจ คู่มิตรแท้ เพื่อนคู่บารมี สุดยอดแล้วครับ สู้ๆครับ สู้ๆครับเสี่ยนนท์ ติดตามตั้งแต่ต้น เป็นกำลังใจให้ค่ะเพื่อน แต่ละคอมเมนต์นะครับก็จะเป็นรูปอีโมจิหัวใจทั้งนั้นเลย โชคดีที่สุดแล้ว มีเพื่อนที่ดีปังๆครับเสี่ย ซึ่งปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ว่าผู้ชายที่ชื่อว่าโจยมนิลคือผู้ให้ หรือบอสโจของเรานั่นเอง แล้วในขณะเดียวกัน น้องโซเฟียไม่ใช่น้องโซเฟียเฉยๆแล้วนะครับ แต่เป็นโซเฟียเพชรบ้านแพง ถือว่าเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์สำหรับแฟนคลับมากๆ แต่อย่างไรก็ตาม ต้นกล้าต้นเล็กต้นนี้ที่บอสโจนำมาปลูก เพื่อเติบโตฉายแสงสู่วงการหมอลำ เรียกได้ว่าเป็นต้นกล้าต้นเล็กที่มีคุณภาพ สมบูรณ์ ครบเครื่องจริงๆ โตขึ้นไปสร้างมูลค่าให้กับผู้ปลูกได้อย่างแน่นอน